สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Mario Neko นะครับ เอาละครับ เล่นเลยครับ ก็คือเกมนี้นะครับ ถ้าเก็บเห็ดนี่ก็ตายหมดนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่คือกับดัก โอ๊ย สัตว์ เอ้ย เนี่ยครับ นี่คือเกม Mario Neko นะครับ อู้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึง มาแล้วครับ เห็ดอันแรกกินได้ครับ อันต่อไปกินไม่ได้ครับ มันจะหลอกเราครับ ว่าให้เรากินเห็ดตลอดอะไรเงี้ยครับ จริงๆมันกินเห็ดไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลยครับ เฮ้ยครับ เก็บธงก็คือ ถ้าเราตายเราจะมาเกิดใหม่ตรงนี้นะครับ เอ้าสัตว์ อุ้ยเฮ้ย เอาละครับไม่อุ้ย อุ้ยมันยุบลงไปได้ไงวะ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อดื้อดื้อดื้อโอ้ สุดเอ้ย เบาเสียงหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปต่อ ตื้อตื้อตื้อ อันนี้กูไม่หลงกลมึงแล้ว ตูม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  อุ้ยลงมาครับ เอาละครับ ได้เวลาคอมโบแล้วครับ 1 2 3 4 คอมโบครับ โอ้โห ปึ๊บ ฮ่าฮ่า กูไปดูพอแล้วมึง อุ้ย มา ดื้อดื้อดื้อ เออ สัตว์เอ้ย เกมนี้อาจจะ cast ไม่ค่อยสนุกนะครับ เพราะเพิ่ง cast ครั้งแรกนะครับ ไม่ค่อยได้ cast เกมแนวผจญภัยเท่าไหร่นะ ตืด เอื้อ สัตว์แม่ง มันจะสร้างมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย สัตว์ กูไม่หลงกลมึงแล้ว เอ้า สัตว์ โอ้ ต่อครับ หนึ่งคอมโบ หนึ่งคอมโบ ไอ้ก้อนเมฆนี่โดนไม่ได้นะครับ โดนแล้วก็ตาย มาครับ ถึงเวลาคอมโบแล้วครับ 1 2 3 4ครับ คอมโบ 4 คอมโบครับ อันนี้มันจะมีข้าวหลามโบกมาครับ กระโดดก่อนหนึ่งรอบ นี่ครับ ตั้งหลักนิดนึงครับ อุ๊บ เย้ บายบาย ผ่านแล้วครับ โอ้โห โอเคครับผ่านครับ ด่าน2ครับไปเลยครับ อ้าวสัตว์ไปไหนวะ ตายเลยเหรอ โอ้โหสัตว์แม่ง ตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วครับเราจะไม่เข้าอีกแล้วครับ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เย่2คอมโบ สัตว์เห็ดกินไม่ได้แล้วนะครับ อุ้ยสัตว์โอ้ย แม่ง อันนี้เหยียบไม่ได้ครับ ข้ามไป นี่ฆ่าแม่งเรียบเลยมึง อ้าวสัตว์ กูไปไงวะเนี่ยกระโดด เอาสัตว์เกือบตายเกือบตายอุ๊ตัวเหี้ยอะไรวะ มีทรงผมด้วยอ๋อตัวเหี้ยอะไรวะ เหยียบหัวเอ้าสัตว์รอดไปมึงไม่งั้นโดนกูแน่เอาละครับ ได้ธงมาแล้วครับ ไปโหลดอุ้ยสัตว์ หล่นลงมาจากท้องฟ้าเลยด้วย มาอุ้ยสัตว์เอ้ยลืมรีบร้อนเกินไป อุ้ยสัตว์เอ้ยยาวจังเลยวะ เล่นแบบช้าๆครับไปเร็วๆไปช้าๆครับไม่ต้องรีบครับ อุ๊ย โอ้โหสุดนิดเดียวเองอะ ไอ้นี่มันก็มงได้ไม่ใช่เหรอวะมงอ้าว ไม่แตกวะ ยังไงวะแม่งหลบอย่างเดียว หลบ อึ๊บรอดครับโอ้โหมีอันใหญ่มากไม่ได้แดกกูแล้ว ตื้อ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 ตูมโอ้โหแตกเลยครับ ไปทางไหนวะเนี่ย นี่ทางนี้เอ้าสัตว์ กลับไม่ได้แล้วสัตว์ยังไงดีวะแม่ง โอ้โหอุ้ยสัตว์นิดเดียวอ่ะโอ้โห ไม่ครับไม่ต้องไม่เป็นไรครับ ไม่ดีแดกกูหรอก ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยกินอ้าวสัตว์กินไม่ได้ตายหาแล้วมึง หลบได้เว้ยกูหลบได้สัตว์ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อคราวนี้ละผ่านฉลุย เอาละครับ ปึ๊บ ปึ๊บไอ้เหี้ยอะไรวะ อุ้ยสัตว์โอ้โห เข้ารอบอยู่แล้วสัตว์ แม่ง โอ้โหต้องมาเริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้โหสัตว์จะผ่านอยู่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จุ๊บจุ๊บ อ้าวสัตว์ดาว อ้าว สัตว์กูละมึงเอ้า สัตว์แม่งไปยังไงวะเนี่ย เอ้ยยาผ่านไปได้ครับ เอ้าสัตว์เอ้าสัตว์ ไปไงวะเนี่ย โอ้โหยังก็ตายอยู่ดีอ่ะ เรียบร้อยครับดาวไม่ต้องเอาครับ เอาละครับ ตูม ผ่านฉลุยครับ อันนี้ไม่ต้องเอานะครับเอาแล้วมันจะออกเยอะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึง อึ๊บ กูไม่เอาอีกแล้วสุด ตืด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  เอาสัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหยียบหัวเอาสัตว์เหยียบหัวไม่เป็นไรเหยียบอีกรอบนึง เหยียบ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 เอาสัตว์ไม่ตาย เคยดีนะครับว่าแมว9ชีวิตนะครับนี่แหละไอ้เทียนี่แหละ เอียเอีย เย่ ผ่านนะครับขอจบการรีวิว เพียง เท่านี้ครับขอบ